สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับผมเทคนิคนะครับวิธีการเก็บเลเวล1ถึง80นะครับคุณสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเอง และคุณสามารถรู้ว่ามอนตัวนี้อยู่ที่ไหนของ drop อะไร ผมจะสอนใช้ฟังก์ชันการหา monster ในเกมนี้ด้วย แล้วก็ฝากไว้ให้สำหรับมือใหม่ที่กำลังจะมาเล่นเกมนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝาก ZGoTH ด้วยนะครับผมบริการเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผมเติมแบบ UID นะครับบอกเลยว่า ถูกสุดๆ แล้วก็ปลอดภัยได้ 100%ด้วยนะครับถ้าสนใจเติมเงินเกม Ragnarok Origin นะครับก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ ที่ผมบอกว่าเฮ้ย คุณจะสามารถรู้ได้เองว่ามันจะต้องไปที่ตรงไหนยังไง คุณดูทางขวาบนครับคำว่าไกด์ นะครับคุณกดที่คำว่าไกด์ขึ้นมาปุ๊บอะคุณจะเห็นเลยครับผม Monster Gallery นะครับผมซึ่งก่อนที่ผมจะเข้าไปในสู่ ตัว Monster เนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับใครหลายๆคนนะครับที่มาเล่น มาเล่นในส่วนของ Ragnarok Origin เนี่ยคุณไม่รู้วิธีการหานะครับไม่ว่าจะเป็นของที่คุณสร้างหาจากไหนนะครับสัตว์เลี้ยงหายังไงนะครับการ์ดหาจากไหนเห็นไหมครับการ์ดอยู่ตรงไหนบ้างแบบไหนแฟชั่นนะครับมันอยู่ในหน้าไกด์นี่หมดเลยนะครับคุณดูดีๆครับกดที่คำว่าไกด์ขึ้นมาเห็นไหมครับสมมติว่าคุณบอกว่าอยากจะรู้เรื่องการ์ดเรื่องการ์ดได้ยังไงครับนี่ไงคุณกดเข้ามาได้เลยครับคุณจะรู้ทันทีว่าเวลาคุณเอาการ์ดใบนี้มาฝังเนี่ยคุณจะได้อะไรนะครับข้างล่างเนี่ยคือส่วนที่คุณฝังแล้วได้นะครับคุณจำเอาไว้ส่วนข้างบนเนี่ยนะครับผมคือคุณสมบัติของการ์ดนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่ามัน ฝังแล้วได้อะไร คุณสามารถกดเข้ามาดูในสมุดได้นะครับเขาจะเรียงให้เลยครับตั้งแต่เลเวล1ถึง20เห็นไหม21ถึง40นะครับเขาจะแบ่ง tier ให้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณมากดดูได้นะครับถ้าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสายอาชีพของคุณเนี่ยคุณก็เอาไปฝังก็ได้ ไม่จำเป็นต้องฝังทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าการ์ดในเกมนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปขายเป็นเซนีเอามาไว้ใช้ในเกมได้ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณมีเยอะจริงๆ คุณก็ฝังมาให้หมดครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการเล่นแบบประนีประนอม แล้วแต่คนเติมบุกกรุบกริบเติมบ้างนิดหน่อยหรือไม่เติมเลย คุณก็ฝังเฉพาะที่มันจำเป็น เช่น ถ้าผมว่าเป็นนักเวท ผมก็พยายามเน้นฝังแต่ MATK ถ้าเกิดว่าผมเป็น สายแบบกายภาพผมก็พยายามเน้นฝังแก PATK หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องถึกๆหน่อยอะคุณก็เน้นฝังอะไรครับที่มันแบบ ได้เลือดด้วยนะครับเนี่ยได้เลือดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็เลือกเอาเองนะครับอันนี้ก็เป็น option เสริมที่ผมแถมให้นะครับเพจแกลเลอรี่คุณก็สามารถกดเข้าไปดูได้ครับว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับตัวนี้มันหามายังไงแบบไหนนะครับคุณมีเศษเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ ตัวละครที่คุณตัวสัตว์เลี้ยงที่คุณมีเป็นสายไหนแบบไหนยังไงเห็นไหมครับ Physical คือกายภาพครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเขียนว่า SP เนี่ยจำไว้เลยว่ามันคือ เขาเรียกว่ายังไงเดียสายเวทนะครับดูง่ายๆเลยครับ2ตัวเห็นไหมครับเนี่ย Physical กายภาพ SP คือ สายเวทจบครับ แล้วก็พวกของสวมใส่อาวุธนะครับทุกอย่างครับทุกเลเวลนะครับคุณสามารถกดดูได้นะครับคุณต้องการจะสร้างของนี้ตอนไหนเลเวลอะไรคุณสมบัติทำอะไร job ไหนแนะนำมีอะไรบ้างที่ต้องใช้เห็นไหมครับ ดังนั้นในไกด์เนี่ยคุณสามารถหาได้หมดทุกอย่างเลยทีนี้ก็จบลงนะครับคุณสามารถ ค้นหาเองได้แล้วนะครับผมและทีนี้เรามาเจอกันที่ Monster Gallery นะครับ1 ถึง 20 ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ตีกันหรอกครับเว้นแต่ว่าคุณจะไปตีเก็บพวก เขาเรียกว่ายังไงเดีย ไปตีเก็บพวก Monster Research นะครับผมดังนั้นเนี่ยวันแรกเวลาคุณเล่นมาเนี่ยคุณก็ทำเลเวลอ่ะคุณก็ต้องแบบทำ quest ทำอะไรขึ้นมาจนถึงเลเวล30กันหมดแล้วนะครับดังนั้นเรามาดูกันแล้วกันว่าช่วงเลเวล30เนี่ยถึง40นะครับนี่นะครับประมาณ21ถึง40เนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะครับแต่ผมขอเป็น30ถึง40แล้วกัน คุณควรจะไปฟาร์มอะไรดีมันมีอะไรดีนะครับเพราะว่าการที่คุณจะไปฟาร์มมอนคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าการ์ดที่มัน drop มาเนี่ย มันดีไหมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปฟาร์มมอนกระโหลกกระเหลกกระโหลกหมาเนี่ยนะครับเวลาคุณได้การ์ดมามันก็ทำอะไรไม่ได้ขายก็ไม่ได้ราคาใช้ก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องดูคลิปนี้เลยนะครับตัวแรกที่ผมแนะนำครับคือ Scorpion ตัวนี้ฟาร์มง่ายนะครับแล้วก็มีอยู่เป็นหมู่ด้วยนะครับผมคุณสามารถกดดูจุดเด่นนะครับหรือว่า drop ของได้เห็นไหมครับมัน drop อะไรบ้างคุณจะรู้ทันทีนะครับที่อยู่ที่ไหนนะครับมันอยู่ที่ไหนบ้างนี่มันบอกแล้วว่าอยู่ desert นะครับผมเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย พอคุณกดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะพาคุณไปเลยแค่นั้นเองนะครับมันก็วิ่งพาคุณไปแล้วดังนั้นเนี่ยวิธีการหา monster ในเกมนี้เนี่ยคุณต้องเป็นแล้วถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ตรงความคืบหน้าการ drop การ์ดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณฟาร์ม monster ตัวนี้เนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อเต็ม100เนี่ยจะ drop การ์ดตัวนั้นเลย1ใบ นะครับง่ายๆนะครับ เข้าใจแบบง่ายๆเลยครับความคืบหน้าเนี่ย drop การ์ดนะครับก็คือแม่งเต็ม100ปุ๊บแม่ง drop แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ยังไม่เคยยิงตัวไหนครบ 100% เลยนะส่วนใหญ่มันก็จะ drop ก่อน นะครับดังนั้นตัวแรกครับก็คือเจ้าตัว Scorpion นี่แหละนะครับบอกเลยว่าของดีครับการ์ดมันนะครับจำเป็นต้องเอามาใช้ครับเพราะว่าเอาไว้ทำ damage ต่อ plant ก็คือพวกพืชนะครับผมแรงขึ้น 20% นะครับ ต่อมานะครับตัวที่2ที่ผมจะแนะนำให้คุณไปฟาร์มก็คือพวกมดครับนี่พวกตั้งแต่30 31เนี่ยเห็นไหม32เนี่ยนะครับเอา31 32ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับตัวสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นธาตุดินนะครับเห็นไหมเวลาคุณมาฟาร์มจะ drop เหมือนกันหมดเลยครับ PATK 20 ซึ่งบอกเลยว่าการนี้นะครับแพงครับตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดมาเนี่ยนะครับยังไงก็มีราคาแน่นอนนะครับคุณไปฟาร์มเนี่ยคุณได้ตังค์ใช้ด้วยนะครับผมต่อมานะครับผมอีกตัวหนึ่งครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ PATK 10 MATK 10 ครับก็เป็นตัวที่ฟาร์มได้เช่นกันอยู่ในถ้ำปลาย่อน คุณอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนผมบอกคุณแล้วว่าคุณสามารถกดดูได้เลยนะครับดังนั้นผมจะบอกแต่ตัวที่แบบว่าน่าฟาร์มแล้วก็การ์ดมีราคานะครับผมตัวนี้ครับนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีโอกาส 2% ในการยิงแล้วมันติด stun นะครับผมแล้วก็จะมีพวกมดนะครับ2ตัวนี้นะครับเพราะว่ามดอ่ะมันจะ drop การ์ดเดียวกันนะครับมัน drop การ์ดเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็ drop เหมือนกันเห็นไหม แต่ที่น่าสนใจของมดเนี่ยมันจะมีประดับอยู่ครับ2อันนะครับ ระหว่างถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายฟรีไม่ได้เติมอะไรเลยอ่ะจริงๆกล่องนี้มันก็น่าจะมีขายนะครับด้วยEden Coin หรือว่าไอที่มันเป็น copper สี ทองแดงอะครับมันน่าจะมีขายอยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าคุณมาฟาร์มได้คุณก็ไม่ต้องซื้อไงก็แค่นั้นเองครับเป็นประดับที่เอาไว้ใช้ต้นเกมนะครับแล้วก็การ์ดก็ drop เหมือนกันนะครับช่วงเลเวล31 32ใช่ไหมครับทีนี้นะครับพอโดดขึ้นมาหน่อยนึงครับเลเวลสูงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ35ครับแมนดาโกล่าก็เป็นตัวที่น่าไปฟาร์มครับเพราะว่าแมนดาโกล่าเนี่ยนะครับมัน drop การ์ดโจมตีธาตุลม เวลาคุณไปตีมิดเทสคุณก็ต้องใช้นะครับผมอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งบินบินอยู่บนฟ้าหรือว่าเป็น monster ธาตุลมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลอยอยู่บนพื้นนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็น monster ธาตุลมเนี่ยมันจะลอยอยู่บนพื้นพวกไม่ว่าจะเป็น Hunterfly พวกแมงแมงทั้งหลายนะครับเนี่ยไอ้พวกแมงแมงทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นธาตุลมหมดนะครับดังนั้นก็เอาไว้ฟาร์มมิดเทสได้ด้วยนะครับฟาร์มบอสได้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าฟาร์มนะครับดังนั้นไกด์ที่ผมสอนเนี่ยคุณสามารถไปฟาร์มได้ทุกอาชีพนะครับผมต่อมาครับอีกตัวหนึ่งครับนี่สองตัวนี้ครับมดก็ผมบอกไปแล้วนะครับตระกูลมดเนี่ยฟาร์มได้หมดเลยเพราะว่ามัน drop การ์ดเหมือนกันทีนี้เรามาดูที่งูครับ การ์ดนี้นี่ก็มีความสำคัญอีกครับการ์ดนี้เนี่ยบวก MATK 20 ถ้าเกิดว่า awake ขึ้นไป3ดาวเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ็บนะครับบอกเลยว่าเจ็บนะครับการมดเช่นกันนะครับการมดกับการงูเขียวเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยสำหรับสายเติมนิดหน่อยเติมกรุบกริบหรือว่าคนที่เขาต้องการจะเร่ง damage หรือเร่งความแรงเนี่ยเขาจะเอาไป awake เป็น3ดาวกันนะครับแล้วพอใส่เนี่ยบอกเลยว่ายิงทีจุกเสียดแน่นเลยนะครับผมและนี่ก็จะเป็นช่วง monster ที่ผมแนะนำให้ไปฟาร์มนะครับอยู่ในช่วง 21-40 นะครับมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับก็ถามว่ามันการ์ดมันแพงไหมก็อาจจะตอนต้นก็คงยัง ผมว่ามันก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับก็ไม่จำเป็นนะครับผมฟาร์มแค่นั้นนะอย่างที่ผมบอกครับเนี่ยแค่นี้38เนี่ยก็ทะลุไปถึงไหนต่อไหนแล้วครับเลเวลนะครับทีนี้เรามาดูครับมอนในช่วง 41-60 นะครับเราจะไปฟาร์มอะไรกันดีใช่ไหมครับ ตัวแรกเลยครับไฮด้านะครับผม ช่วงเลเวล 42 เนี่ยนะครับพอคุณเก็บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณทำ quest ปุ้งป้างนะครับแป๊บเดียวครับมัน 42 อย่างเร็วไวทันใจแน่นอนนะครับบางคนเนี่ยเลเวลแค่ 30 กว่ากระโดดขึ้นมาฟาร์มมอน 42 แล้ว อย่างเช่นนักเวทถ้าเกิดว่ามี Lightning เนี่ยพวกเลเวล 10 เลเวล 7 เลเวล 8 เนี่ยเลเวล 10 แล้วกัน ของน้อยๆเลเวล 10 เนี่ยลงทีเดียวยังไงก็ตายนะครับไฮด้านะครับดังนั้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยแม่ง drop การ์ดม่วงครับถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณก็ควรจะมาฟาร์มตัวนี้ เพราะว่า เวลามัน drop มาเนี่ยคุณเอาไปโยนใน black market อ่ะมันได้หลายตังค์มากเลยครับผมไฮด้าแต่ผมไม่แนะนำว่าให้คุณรีบขาย คุณควรจะเก็บเอาไว้ก่อน แล้วรอขายสักแบบกลางๆเกม ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะขายนะ ถ้าเกิดว่าคุณขายตั้งแต่วันแรกอ่ะราคาแม่งถูกครับผม ให้คุณเก็บไว้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ เก็บไว้ก่อนเหมือนเสือโหยนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งก็คือกบแดงครับแน่นอนครับการ์ดม่วงเหมือนกันนะครับ การ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดสำคัญนะครับ ขาย black market เช่นกันนะครับผมก็ได้หลายตังค์อีกอะนะครับผมดังนั้นมอน2ตัวเนี้ยนะครับ แนะนำว่าให้ไปฟาร์มเลยครับ ต่อมานะครับ ตัวไหนต่อครับ จะมีตัวนี้ครับวาดอนนะครับเลเวล 45 นะครับวาดอนตัวนี้ก็เป็นมอนธาตุน้ำเช่นกันครับ ใช้สายฟ้าในการยิงถ้าเป็นนักธนูก็ใส่ลูกลม ถ้าเป็นนักเวทก็ใช้สายฟ้าผ่านะครับ ก็ถ้าเป็นตัวอาชีพอื่นๆก็น่าจะเป็นเล่นสาย skill หรือสายแบบว่าฟัน หรือจะเป็นแอดก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็เคลือบลมก็มาซัดซะนะครับ การ์ดตัวนี้ถามว่าทำอะไรครับ จุดเด่นของมันก็คือโจมตีธาตุไฟแรงขึ้น 20% นะครับ ดังนั้นก็เป็นการ์ดจำเป็นอีกเช่นกันสำหรับใครที่แบบว่า ไม่ใช่สุลต่านไม่ใช่คนเติมหนักๆนะครับ แบบเปิดเซิร์ฟมาคุณแม่งมีแบบ Skywalker 3ดาว คุณแม่งมีแบบโอ้โห วัว3ดาวอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบสตูป3ดาวพวกเนี้ยนะครับ ไฮด้า3ดาวเนี้ยนะครับ แนะนำว่าให้คุณเอาพวกธาตุโจมตีพวกเผ่าออกมานะครับ พวกธาตุพวกเผ่าเช่น ตีลมนะครับ ตีธาตุลมแรงขึ้น ตีธาตุไฟแรงขึ้นนะครับผมอะไรพวกเนี้ยนะครับ ตีธาตุน้ำแรงขึ้น ตีเผ่าปลาแรงขึ้น พวกเนี้ยคุณควรจะมีไว้ในตัวให้หมดนะครับ เพราะว่าหาครอบครองได้ง่าย แล้วก็มีราคาที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะไปขายผมก็เราบอกเลยว่าคุณได้ตังค์ใช้อะนะครับ ดังนั้นที่ที่ผมบอกเนี่ยบอกเลยว่าแม่งการ์ดแพงหมดนะครับมารีน่าอีกเช่นกันครับผมตัวนี้ก็ดีครับ ตัวนี้ก็แพงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แพงแบบสุดลูกหูลูกตาอะไรมากนะครับ ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวนอกประเด็นที่ผมอยากจะแนะนำแต่ว่า เอาจริงๆส่วนใหญ่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวกตัวที่เขาใช้ skill หมู่พวก hunt trap แล้วก็พวก นักเวทที่ลง skill หมู่นะครับ พวก ลงเมเทโอหรือว่าไฟพิล่านะครับก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะฟาร์มที่มูก้าเพราะมูก้ามันจะเกิดกอง3ตัวใกล้กันนะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมก็ว่าแนะนำมันไม่ต้องอ่ะไม่จำเป็นหรอกที่จะไปฟาร์มครับแนะนำว่าให้เอา skill เดี่ยวไปฟาร์มพวกมอนที่ drop ตังค์ดีกว่าครับ drop การ์ดเยอะๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่สุลต่านดังนั้นเนี่ยเราสามารถไปเติมเราสามารถเอาการ์ดพวกนี้ไปขายได้แล้วก็เอามาทำทุนในการเล่นได้อีกเช่นกันนะครับอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมทำเงินครับเป็นเกมเสียเงินตั้งแต่ต้นจนจบจำเอาไว้คุณเติมหลักล้านก็ขายได้หลักหมื่นนะครับผม หลักหมื่นถ้าคุณเติมหลายๆล้านเนี่ยก็อาจจะขายได้หลักแสนจับไว้เลยครับเล่นเกมนี้คือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมันไม่มีทางที่จะหาตังค์จากเกมนี้ได้เพราะมัน trade มันเดลมันอะไรไม่ได้นะครับผมก็จบไปนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับทีนี้นะครับการ์ด2ตัวนี้อ่ะตัวนี้นะครับก็หน้าฟาร์มนะครับมารีน่าก็หน้าฟาร์มเช่นกันนะครับผมต่อมาครับมันมีตัวอะไรอีกครับที่มันแบบว่าเปิร์สการ์ดก็จะมีออกเบบี้นะครับออกเบบี้เนี่ยจะอยู่ในช่วงเลเวล51นะครับเป็นการ์ดม่วงเช่นกันครับแล้วก็ใส่ในส่วนของพระคุมนะครับการ์ดใบนี้ก็ peak เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าใครยิงวันเดี่ยวได้ก็แนะนำว่าให้ไปฟาร์มตัวนี้นะครับเกมนี้เนี่ยผมพูดจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องไปแบบ วางมอน3กองตุ้มตั้มทีเดียววันน้อง one hit มันไร้สาระยังไงคุณเล่นเล่นไปมันไม่ห่างกันเกิน1เลเวลคุณลองไปสังเกตได้เลยให้ต่อให้พวกไอ้แบบว่าดอง quest อภิมหาเทพดองนั่นดองนี่สุดท้ายมันก็ห่างกันอยู่แค่1เลเวลแค่นี้แหละนะครับคุณไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ตามทันเองอะนะครับผมดังนั้นเอาจริง ก็ถ้าใครแบบไม่อยากจะยุ่งยากอะนะครับก็เล่นๆแม่งไปเถอะครับทำ quest แล้วก็เล่นแล้วก็ยิงมอนเก็บไปตามปกติไม่จำเป็นต้องไปเวอร์วังอลังการงานสร้างก็ต้องมา one hitนะครับบ้าบอคอแตกนะครับตามนั้นนะครับผม อีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวออกเช่นกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็ มันก็มีคนไปฟาร์มเยอะส่วนใหญ่เขาจะฟาร์มไปเอาไอ้นี่กันนะครับคลิปรู แต่ว่าถ้าคุณไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็อย่าไปฟาร์มแม่งเลยครับไปฟาร์มตัวอื่นดีกว่า <laughs> อ่ะถ้าจะฟาร์มจริงๆครับไปคอปเตอร์ดีกว่าครับ โรต้านะครับผมเตโร่นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นการ์ดพวก critical damage นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับพวกสายคีทั้งหลายเนี่ยเขาก็ตามหาไปครอบครองซึ่งแน่นอนเวลามันลงมาประมูลขายเนี่ยยังไงก็มีคนมาดึงอยู่ดีนะครับพวกแอดคีกาต้าคีฮันแบบว่ายิงแบบสายคีแรงๆเขาก็ใช้กันนะครับก็แนะนำว่าให้โดดมาฟาร์มตัวนี้เลยก็ได้เพราะว่ามีค่อนข้างจะเยอะหลายตัวอยู่นะครับผมก็มีแบบเกิดกลุ่มแล้วก็มีแบบเกิดเดี่ยวนะครับคุณก็เลือกหาดูทีนี้กอบบินครับพวกกอบบินต่างๆเนี่ยถามว่ามันควรฟาร์มไหมนะครับพวก52เนี่ย53เนี่ยควรฟาร์มครับแต่ว่ากอบบินพวกนี้เนี่ยคุณก็ต้องมีของพอตัวนะเพราะว่าเวลามันเกิดกลุ่ม3ตัวแล้วที่สำคัญแม่งฟาดโคตรแรงเลยครับผมแม่งฟาดโคตรแรงเลยจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณก็อย่าลืมครับ มันเป็นธาตุดินครับ แล้วก็มันเป็นธาตุลมเนี่ยเห็นไหมถ้าอย่างตัวเนี้ยตัวถือดาบเนี่ยเด็กเจอร์เนี่ยนะครับ คุณก็ใส่มานาโกล่าไปยิงมันก็ได้เห็นไหมคุณก็เก็บ damage หรือว่าฆ่ามันได้เร็วแล้วถูกปะ ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ พยายามไปฟาร์มนะครับ ตัวที่มันได้การ์ดดีๆนะครับผมหรือการ์ดหอยเนี่ยเขาก็เล่นกันเหมือนกันนะการ์ดหอยเนี่ยเพราะมันได้เลือดนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเกราะมันไม่ถูกทำลายด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นไปเรื่อยมันอาจจะมีตัวที่แบบเวลาตีแล้วพังเกราะพังนู่นพังนี่นะครับ ดังนั้นเนี่ยใส่การ์ดหอยเข้าไปเนี่ยทุกอย่างจบเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ มีอีกอันนึงครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการ์ดไข่ดาวนะครับ เวลายิงแล้วมันติด curse นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเขาก็ไม่ค่อยใส่กันหรอกครับ อ่ะก็ตามนี้ครับโรต้านะครับผมทีนี้ก็อยู่ในช่วง 55 แล้วนะครับ50 กว่า 60 นะครับ คุณก็จะไปตีอะไรใช่ไหมก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ 59 นะครับ ซึ่ง Archer Skeleton เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับการฟาร์มมาก มีทั้งยืนแบบเดียวเกิดตลอด แล้วก็มีทั้งยืนแบบกลุ่ม 3 ตัวนะครับผมมันมีหลาย map เลย คุณสามารถกดเข้าไปดูได้ครับที่อยู่เห็นไหมปายอน Cave F2 นะครับพีระมิด F2 นะครับพีระมิด F1 มีให้คุณเลือกเพียบเลย แต่พีระมิด F2 เนี่ยมันจะมีพวกArcher Skele อ่ะยืนเป็นกองๆเยอะนะครับ ก็ลองขึ้นในฟาร์มดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวที่น่าฟาร์มนะ ส่วนในฟอร่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้การ์ดยิงปลาคุณก็ไปฟาร์มมัน แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะแบบพวกแบบ hand trap มาวาง หรือว่าพวกนักเวทลง Meteor นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ snipe นะครับ ADL ก็ฟาร์มได้เช่นกัน ก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการหาการ์ดยิงปลานะ แต่ผมบอกเลยว่าไอ้การ์ดฟอร่ามันยังไม่จำเป็นที่จะต้องหานะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่มอนปลามันน้อยว่ะคุณก็ไปใช้แบบยิงธาตุน้ำก็ได้ค้างคาวแดงถูกกว่าด้วย คุณก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นวัวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครฟาร์มได้ส่วนใหญ่จะเป็นพวก Nighthawk ไปแทงนะครับ จะมีพวก Nighthawk ไปแทง นักเวทจะไม่ค่อยมาฟาร์มตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นตัวที่แบบ สายฟันอ่ะพวกสายพ่อค้า skill อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาฟาร์มการ์ดวัวอยู่เหมือนกันเพราะว่าวัวเป็นการ์ดม่วงได้ของแพงด้วยและ EXP ก็ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าใครปิดได้ใน1ฮิต2ฮิตก็ยิ่งดีนะครับ ก็จะได้ฟาร์มไวอลังการงานสร้างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในช่วงนั้นนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันอีกสักหน่อยแล้วกันพอหลุดช่วงนั้นมาเสร็จเนี่ย เราจะไปฟาร์มอะไรต่อครับ นี่ไง Goblin Stream ไง เอ้ย Goblin Stream ไงครับผม61นะครับธาตุลมเอาแมนดาโกล่ามายิงครับ เนี่ยเป็นการม่วงเหมือนกันครับ ก็แพงนะครับที่อยู่ก็แน่นอนครับ Goblin Forest นะครับคุณไปตีมันได้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือนี่เลยครับพระเอกของงานครับ Skeleton Walker นะครับผมการม่วงสุดฮิตฮอตนะครับ แห่งปีเจอสุลต่านใช้ที3ดาวนะครับผมแล้วก็มาคู่กับ Hydra 3ดาว ยิงตัวแตกระเบิดคาถ้ำนะครับผมตามนั้นตัวนี้ก็ไปฟาร์มลุ้นการ์ดได้ครับ เอามาโยนขาย black market ได้ราคาดีมากนะครับ แพงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มีอีกตัวหนึ่งเหรอ Ancient Mimic ก็ ถามว่าเป็นการ์ดที่ขายได้ดีไหมขายได้ดีครับ มีราคานะครับผม เพราะว่ามันลดไล่ด้วย เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย ส่วนใหญ่พวกอาชีพที่เขาใช้ลดไล่เขาจะใช้กันเยอะ ที่สำคัญเนี่ยมันมี MATK 10 ด้วยนะครับ Mimic ก็เป็นตัวที่ฟาร์มได้เช่นกันครับเลเวล 65 นะครับ แล้วก็มีฟิโอล่านะครับฟิโอล่านี้ก็ตัวดีนะครับ บอกเลยว่าการ์ดก็ขายได้รัวๆ เพราะว่านักเวทส่วนใหญ่จะเอาไป awake กันนะครับ ก็คือเอาการ์ดตัวนี้ไป awake นะครับ มันจะได้พวกไอ้พวก casting time เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ INT เพิ่มขึ้นนะครับ การ์ดตัวนี้ก็ขายดีเช่นกันนะครับ บอกไว้เลยนะครับ ต่อมามีอะไรอีกครับ มีอะไรอีกครับแมนติสครับผมช่วงเลเวล 70 ครับ แมนติสก็อลังการงานสร้างแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยแมนติสอาจจะตีแรงซะหน่อยนะ แต่ถ้าใครฟาร์มได้ก็เพลินแน่นอนนะครับ ใช้ใบที่ยิงสัตว์มายิงมันก็ได้อ๋อไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นแมลงนะครับ ตัวนี้เป็น insect นะครับผมธาตุดินนะครับ ก็หาอะไรมายิงมันครับ เอาธาตุไฟมาระเบิดมันเลย นักเวทลงวิดีโอก็ได้นะครับผมตามนั้นนะครับผม ถ้าเป็นนักธนูก็ลูกไฟมายิงครับ ตามนั้นเลยนะครับ เป็นมอนขนาดกลาง มี Scale Walker มายิงมันก็ได้ครับในหลังแตก <coughs> ต่อมาครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ ในช่วงเลเวล 75 แล้วนะครับ ในช่วงเลเวล 75 เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Orc Archer เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นฮันสาย ADL มาหานะครับผมในส่วนของ Orc Archer Card เนี่ยนะครับฮันสาย ADL จะมาใช้กันเยอะนะครับ เพราะว่ามันยิงแล้วมันมีโอกาสออก Double Staff นะครับผม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับก็คือยิงเบิ้ลนะครับ Normal Attack 10% เนี่ยนะครับผม การ์ดยิงเบิ้ลนะครับ ก็คือหมายความว่าเวลายิงแล้วมันคูณ2นะครับ combo อ่ะ การ์ดเนี้ยตอนเล่นสาย ADL ก็จำเป็นต้องใช้นะ ผมบอกเลย ยิงแบบปูดปาร์ตเลยอ่ะปูดปาร์ตอ่ะ มีงูดำอ่ะ ยิงเบิ้ลเสียหลักหมดอ่ะนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยแม่ง drop ประดับดีด้วยนะสำหรับตัวเวทใครมาหาตัวนี้มันก็ดีนะครับ เพราะว่ามันมีไอ้ Spirit Ring นะครับ1รูด้วยนะครับ เพราะว่ามันลดว่ามันจะลดไล่นะครับ เป็นประดับที่ลดไล่ครับ เมื่อบวกทุกๆ2 refine เนี่ยนะครับผมมันจะได้ลดไล่ 1%ถ้าบวก 10 ก็ได้ 5 นะครับแล้วที่สำคัญเมื่อคุณบวก 10 มันจะได้ MATK อีก 2% ด้วย ตัวนี้ก็จะดีกว่าไอตัวของ Mid Test นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เนี่ยคุณก็อยู่กันจุใจแล้วครับนะครับ พอจากตัวนี้เสร็จก็ มาตัวนี้ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอสสาย Red Cut แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการ์ดขายดีอะไรหรอกครับ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะฟาร์มงูดำกับไอ้นี่กันนะครับ Orc Archer นะครับ แล้วก็จะมีมังกรอีกนะครับ มังกรก็แนะนำว่าให้เอาการ์ดยิงมังกรนะครับ มังกรเขียวมายิงมังกร ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะมาฟาร์มตรงนี้นะ เพื่อเอา EXP ก็ลองดูครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวที่ผมแนะนำเนี่ยบอกเลยว่า แจมแจมนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าการ์ดเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวนะครับพระราม 8 นะครับยังไงก็ลองเล่นดูแล้วกันครับสำหรับ RagnarokOrigin ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเงาะ Channel นะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับ ฝากร้านเติมเกม ZGO GH ไว้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ